สวัสดีค่ะว่าที่ Top Sales ทุกคนนะคะ วันนี้พี่ดวงมาอัดวิดีโอให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วนะคะ แล้วก็สวัสดีผ่านทางพอดแคสต์ด้วย ถ้าเกิดว่าใครฟังผ่านพอดแคสต์นะคะ วิดีโอวันนี้เป็นวิดีโอที่พี่ดวงควรจะอัดนานแล้วนะคะ จริงๆควรจะเป็นวิดีโอที่อัดแรกๆเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ back to basic แต่เป็นเรื่องสำคัญมากๆ ถ้าใครที่ไม่ผ่านเรื่องของวันนี้เนี่ย ไม่ต้องไปดูวิดีโอตัวอื่นๆของพี่ดวงเลยนะคะ มันจะไม่ได้ผลเลยนะคะเนื้อหาในวันนี้ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยกลายเป็น top sales ได้นั่นก็คือการที่เราต้องรู้ก่อนค่ะว่าวิธีการที่เราจะขายตัวเองเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ ขายตัวเองในที่นี้หมายถึงอะไร แล้วมันทำให้เราประสบความสำเร็จในการขายได้ยังไง เดี๋ยววันนี้พี่ดวงจะมาเล่าให้ฟังเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่ทุกคนจะต้องเข้าใจเนี่ยวิธีการขายตัวเองที่มันสำคัญ เพราะมันคือด่านแรกก่อนที่เราจะไปหาลูกค้าด้วยซ้ำนะคะ มันจะมีอยู่สองข้อที่พวกเราจะต้องเข้าใจแล้วก็จะต้องพัฒนาตัวเองนะคะ จริงๆถ้าใครที่ทำผ่านตัวเบสิกของวันนี้ไม่ได้ทั้งสองข้อให้ทุกคนหยุดขายลูกค้าก่อนนะคะ แล้วก็ปรับจูนตัวเองนะคะ แล้วก็ลองดูซิว่าเฮ้ยเราจะพัฒนาตรงไหนด้านไหนได้บ้าง เพื่อที่เราจะขายตัวเองได้นะคะ มันมีเนื้อหาอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่ดวงเขียนให้ดูนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเช่นเคย ใครอ่านลายมือพี่ดวงไม่ออก <laughs> ให้ฟังเสียงเอานะคะ ที่รักทุกคนนะคะ อ่า โอเค How to sell yourself นะคะ วันนี้จริงๆมันเป็นเนื้อหาที่เรียบง่ายนะคะ แต่ว่าทรงพลังมากๆ มากๆเลยแหละเนาะ อ่า ทุกคนเห็นจอแล้วนะคะ How to sell yourself ในสอง เรียกว่าสองมุมมองแล้วกันเนาะ มันมีอยู่สองมุมมอง ทุกคนลองเดาสิคะว่าการขายตัวเองมันมีมุมมองไหนบ้างเนาะ อ่า มุมมองแรกนะคะ การขายตัวเองในลักษณะที่เป็นการสร้าง first impression นั่นก็คือการทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคนคนนี้น่าเชื่อถือตั้งแต่แรกพบ มันคือการทำทุกอย่างที่จุดศูนย์รวมแล้วเนี่ยอยู่ที่ตัวเรานะคะ ไม่ใช่ตัวลูกค้า ไม่ได้ตัวสินค้าด้วยซ้ำ ถ้าเกิดเราไม่ผ่านด่านนี้เนี่ยเราจะสามารถอาจจะปิดการขายได้ แต่เราต้องออกแรงพายมากกว่าคนอื่นเขานะคะ มันก็คือการสร้าง impression ในการที่เราไปพบลูกค้าครั้งแรกนั่นเอง ถ้าใครที่สามารถทำได้เนี่ย ก็เปรียบเสมือนว่าเรามีไม้พายที่อาจจะมีแรงส่งนะคะ ให้เราไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น ซึ่งกฎกฎหนึ่งที่เป็นกฎสากลระดับโลกเลยในเรื่องของการสร้าง first impression หรือว่าใช้ในการสื่อสารนั่นก็คือเรียกกฎเหล่านั้นตัวนั้นที่เรียกว่ากฎเจ็ด สามแปด ห้าสิบห้านะคะ มันคืออะไรเนาะ กฎเนี้ยก็คือการที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าการสื่อสารของคนคนหนึ่งเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสามด้านนี้ และถ้าเราทำทั้งสามด้านได้ดีเนี่ยเราจะสร้าง first impression ได้เร็วมากๆ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยจดจำเราได้ แล้วก็เชื่อใจในเชื่อใจเราอะค่ะ ในเวลาสั้นนะคะ เจ็ดตัวแรกเป็นเรื่องของ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของคำพูดนะคะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของอะไรคะ ใครเคยเรียนกับพี่ดวงแล้วจะจะรู้กฎนี้นะคะ เป็นเรื่องของน้ำเสียงนะคะ อ่า และอันสุดท้ายนะคะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะที่สุดแล้วนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของอะไรคะ ภาษากายนะคะ อ่า ภาษากาย ซึ่งการที่เราทำสามอย่างนี้ได้ดี เราจะสร้าง first impression ได้นั่นเอง ซึ่งในบางโอกาสเนี่ย เรามีเวลาแค่เรียกว่าเป็นเสี้ยววินาทีด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเราผ่านเสี้ยววินาทีแล้วนั้น บางลูกค้าอาจจะให้โอกาสเราในการดูเรายาวๆ บางลูกค้าหรือว่าบางลูกค้าบางประเภทแล้วกันเนาะ เขาจะตัดสินเราทันทีนะคะว่าฉันไม่ชอบคนคนนี้แล้วนะคะ หรืออาจจะไม่ใช่บางประเภทหรอก อาจจะเป็นเราเราแบบไม่ถูกจริตจริงๆนะคะ ทำให้เขาตัดเราเลย แล้วก็หลังจากนั้นคุณจะพูดอะไรคุณจะทำอะไรเนี่ย เขาไม่ฟังแล้ว นี่คือค่าเสียโอกาสที่มันสูงเกินกว่าที่เราจะละเลยคำเทคนิคพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมาดูกันในวิธีที่ง่ายที่สุดของเราในการที่เราเป็นเซลล์แล้วไปหาลูกค้าคือตัวที่ให้เปอร์เซ็นต์เราเยอะที่สุดเนาะ เรื่องของภาษากายนะคะ แรกแรกๆง่ายๆเลยก็คือเรื่องของการแต่งกาย พี่ดวงจะชอบแนะนำน้องเซลล์เวลาที่ไปพบลูกค้าให้เข้าใจกฎการแต่งกายแบบบวกหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ไปบวกกับลูกค้านะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ บวกหนึ่งก็คือว่าเราต้องพร้อมเสมอในการที่จะแต่งตัวให้ดูดีกว่าปกติหนึ่งขั้นนะคะ พอไปถึงลูกค้าแล้วเนี่ยเราสามารถค่อยๆถอดทีละชิ้นได้ <laughs> อะไรเนี่ยพี่ดวง วันนี้เรื่องขายตัวเองแล้วมีถอดทีละชิ้นอีกนะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ หมายถึงว่าถ้ามีสูทใช่ไหม ไปถึงลูกค้าแล้วลูกค้าเฮ้ยไม่ใส่สูทว่ะ ลูกค้าใส่แค่อะไรอ่ะ เป็นเสื้อยืดโปโลหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นคนในโรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ถอดสูทออกเนาะ แล้วเราจะได้มีเลเวลเท่ากับลูกค้า แต่อันเนี้ยมันง่าย แต่ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวไปอ่ะ แล้วบังเอิญลูกค้าพาเราไปหา ซี อี โอ ท่านหนึ่ง ซึ่งแกแต่งเต็มยศเลยนะคะ เราจะดูแบบ อื้อหือ ภูทรมากเลย ซึ่งไม่ผิดอะไรหรอก แต่ว่า <laughs> มันไม่แมทช์กับลูกค้า ยิ่งถ้าเกิดลูกค้าแต่งตัวดีๆอย่างเงี้ยนะ โอ้โห จบเลยนะคะ มันก็สามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้เราได้ละกัน ทำไมเราจะไม่เอาโอกาสนี้ที่มันง่ายๆเองที่เราจะต้องติดตัวไปนะคะ เสื้อสูทสักตัวหนึ่งเนาะ หรือน้ำเสียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเป็นน้อง telesales นะคะ นี่คืออาวุธชิ้นเดียวที่เรามีได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกน้ำเสียงให้เหมือนเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือเหมือนเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีเนี่ยมันเล่นโน้ตเดียวตลอดเวลา โดเดมีฟาซอน มันเล่นหลายๆโน้ตถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเสียงของเราต้องเหมือนเครื่องดนตรีที่มีขึ้นมีลงตามจังหวะ มีหนักมีเบาในเรื่องสำคัญนะคะ ถ้าใครเข้าคลาสกับพี่ดวงก็จะได้ลองฝึก ถ้าใครอยากฝึกตัวเองเนี่ยให้ฝึกวิธีง่ายๆนะคะ ถ้าฝึกกับคนที่รู้จักเราแล้วนะคะ อยู่ดีๆเสียงเรา monotone มาตลอดปีตลอดชาตินะคะ <laughs> อยากจะไปฝึกกับคนที่บ้านอย่างเงี้ยมันก็จะถามว่าแกเป็นอะไรมากป่ะ <laughs> โอเคไหม เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆค่ะ เอาไปฝึกกับคนที่เราไม่รู้จัก ยิ่งไปฝึกกับคนที่เจอครั้งเดียวจบเลยได้ยิ่งดีนะคะ ไปห้างมีคนมีรปภเปิดประตูให้ มีรปภโบกรถให้ ขอบคุณมากค่ะนะคะ ทำเสียงให้เหมือนเป็นเลเวลที่คนทั่วไปจะไม่ได้ยินเรานะคะ เพื่อจะได้ไม่ให้เกิดความ อ่า แปลกสำหรับคนที่รู้จักเราอยู่แล้วนะคะ ก็ไปฝึกกับคนอื่นก่อนก็ได้นะคะ วิธีการสำหรับคนที่แบบเสียง monotone เนาะ ใครที่เสียงเบาเกินไป ก็ฝึกให้ดังขึ้นนิดนึง อย่างน้อยเนี่ย ควรจะไม่พูดแล้วฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ยินนะคะ แล้วถามเรากลับมาว่าอะไรนะ แกพูดเลยนะ อย่างเงี้ย ถ้าโดนทักแบบนี้บ่อยๆนะคะ เรามีโอกาสที่จะเสียแต้ม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไป โดยเสียไปแบบเปล่าประโยชน์เลยเนาะ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นฝึกเรื่องน้ำเสียงให้มันน่าฟัง ให้เหมือนเล่านิทาน ให้เด็กฟังก็ได้นะคะ มันมีเทคนิคเยอะแยะเลยนะคะ อย่างเช่น เสียงค่อยพูดเรื่องสำคัญสำคัญ เสียงดังหน่อย ก็ไว้พูดทั่วไป หรือว่าพูดสิ่งที่ต้องการให้เขามีความตื่นเต้นขึ้นมาอะไรเงี้ย เราต้องเล่นเล่นเสียงของเราให้เหมือนมันเป็น อ่า เครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แน่เยอะไหม บวกกับ body language ไปแล้วเนี่ย โอ้โห คำพูดของเราแทบจะไม่มีผลเลยนะคะ <laughs> แต่มันก็มีอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดเนี่ย ยิ่งเซลล์ที่มี มีทักษะการสื่อสารดีๆเนี่ย จะรู้อะค่ะว่า เฮ้ย คำพูดแกมันดูรื่นหูกว่าของฉันว่ะ หรือวิธีการที่แกพูดมันดูแบบ สิ่งที่แกพูดมันฟังดูดีกว่าของฉันน่ะนะคะ เพราะฉะนั้น วิธีการหรือว่าคำพูดที่ใช้ก็สำคัญ นี่คือข้อแรกที่เราจะต้องทำนะคะ คือการขายตัวเองด้วยการสร้าง first impression นั่นเอง เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นิดนึง ถ้ามีคลาสที่มันฝึกบุคลิกภาพโดยเฉพาะเลย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีปัญหาเยอะ ซึ่งพี่ดวงยังไม่ได้สอนเรื่องนี้นะคะ แบบเฉพาะเลยนะ ไปเรียนซะนะคะ <laughs> โอเคไหม แต่ถ้าใครที่อาการไม่หนักนะคะ ก็ฝึกเองก่อนได้ อย่างน้อยทำให้ตัวเองมีบุคลิกดี เราก็จะได้พายเรือ เบาขึ้นนะคะ มีแรงส่งนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครทำสามข้อนี้ไม่ค่อยดีเนี่ย เราต้องออกแรงเยอะกว่าเพื่อน กว่าที่ลูกค้าจะไว้ใจเชื่อใจ อาจจะเป็นตอนที่ ใกล้ๆจบแล้วแบบโชว์ให้เราเขาเราสามารถโชว์ให้เขาเห็นได้ว่าเฮ้ยเรามันของจริงอะไรเงี้ยซึ่งมันเหนื่อยมากนะคะ แทนที่จะแบบได้แต้มตั้งแต่ต้นๆโอเคไหมเขาจะเปิดประตูฟังเราแบบรื่นหูนะคะ เพราะซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับความสวยความหล่อเลยนะ มันเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพล้วนๆนะคะ แล้วก็การดูแลร่างกาย การดูแลบุคเอ่อเสื้อผ้าหน้าผมแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เสียง โอเคไหมอ่า สิ่งที่สองนะคะ ในการขายตัวเองซึ่งสำคัญมาก ข้อนี้คือโคตรสำคัญนะคะ คืออะไรรู้ไหมคะ คือการที่ เรานะคะ เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เราขายก่อนค่ะ เพราะว่าเกิดว่าเราไม่สามารถ ขาย Product หรือ Product หรือ Service ที่เราทำอยู่ให้กับตัวเอง คือตัวเราเนี่ยยังไม่อยากซื้อเลยอะ ในตัวเราเรายังมีเสียงในหัวว่าแม่งของของแม่งแพงว่ะ ของเราแม่งแพงว่ะ อย่างเงี้ย หรือแม่งของเราแม่ง support ไม่ดีว่ะ แล้วเราไม่สามารถที่จะหาอะไรมาทดแทน เติมเต็มไอ้สิ่งเหล่านั้นได้เนอะ คือเรายังขายตัวเองไม่ได้เลย ตัวเราเองเรารู้สึกว่าไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่เราขายเลย ก็อย่าขายเลยค่ะ <laughs> วิธีคือคุณต้องหา หาว่าของของเราเนี่ยมันช่วยอะไรใครได้นะคะ ยิ่งเราช่วยคนได้เยอะ และยิ่งเรารู้สึกว่า สิ่งสิ่งเนี้ยมันมีคุณค่ากับโลกใบนี้นะคะ โอ้โห ขายเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราได้ทำอะไรที่มันแบบโคตรคูลเลยอะ หรือว่า ทำอะไรที่เรารู้สึกว่า บริษัทองค์กรทุกที่ของประเทศไทย หรือว่า <laughs> เจ้าบาต้องมีคนรู้จักของเราให้เยอะกว่านี้ เราจะรู้สึกว่า เราอยากออกไปขายมันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณขาย ของของตัวเองให้ตัวเองก่อน โอเคไหมคะ นี่คือข้อสองที่สำคัญที่พี่ดวงอยากจะ ท้าทายให้ทุกคนลองคิดดูว่า มีมุมไหนไหมที่เราไม่แม่งไม่เชื่อของของเราเลย มีมุมไหนไหมที่เรารู้สึกว่า เรายังไม่ค่อยมั่นใจ กับบริษัทหรือกับตัวผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ลองไปถามรุ่นพี่ซิว่า เออทำไงดี มันมีอะไรที่เราทำให้เราสามารถพูดได้เต็มปากกับลูกค้าได้ไหมนะคะ เพราะว่าถ้าจุดนี้มันไม่ผ่านเวลาเราไปขายอะไรหรือว่าไปพูดกับลูกค้าเนี่ย เขาดูออกอยู่แล้วว่าเฮ้ยแม่งเซลล์ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลย <laughs> จะกล้าซื้อมันไหม โอเคไหมคะ และสิ่งสุดท้ายที่พี่ดวงอยากจะฝากไว้สำหรับคลิปนี้ นั่นก็คือว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ขาย ทุกอย่าง ที่เรากำลังขายอยู่เนี่ย ให้เหมือนกับว่า ถ้าเป็นตัวเรามาขายตัวเราเองเนี่ย เราก็อยากซื้อ Product นั้น หรือว่าสิ่งสิ่งนั้นกับตัวเองเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะ นอกจากที่เราจะต้องขายตัวเองในเรื่องของการสร้างบุคลิกภาพที่ดีแล้วให้ลูกค้าเนี่ยซื้อที่ตัวเราจริงๆ ไม่ใช่แค่ที่ Product ซึ่งมันเป็นด่านแรกที่ลูกค้าจะเห็นเนาะ อย่างที่สองคือการ ขายความเชื่อมั่นใน Product ในสินค้าที่เราตัวเองมีในบริษัทที่เราทำนะคะ เราขายสองอย่างนี้ได้แล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งสุดท้ายที่ไม่ได้อยู่ในหัวข้อแต่มันจำเป็นนั่นก็คือว่าเราจะต้องรู้สึกว่าการที่เราออกไปขายลูกค้าแต่ละคนเนี่ยมันต้องเป็นวิธีการหรือว่าเป็นรูปแบบที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นตัวเราเนี่ยเราก็อยากซื้อกับเซลล์แบบนี้นะคะถ้าใครทำได้พี่ดวงรับรองได้เลยว่าการเป็น top sales เนี่ยไม่ยากแน่ๆนะคะทำให้ได้ตามนี้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่อยากพัฒนาการขายแบบนี้นะคะแบบที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ออกไปช่วยผู้คนแบบที่เรารู้สึกว่า เราไม่ได้ hard sell ใครเลยแบบที่เรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นเซลล์ที่ขายแบบนี้เนี่ยโหเราก็อยากซื้อกับตัวเองเช่นกันนะคะก็ให้มาเจอพี่ดวงได้นะคะเรามีแคมป์รุ่นที่เจ็ดในวันที่เจ็ดที่แปดนี้เราก็เหลือไม่กี่ที่แล้วนะคะสำหรับองค์กรที่อยากจะส่งน้องมาองค์กรที่มีพนักงานไม่เยอะส่งมาได้คนสองคนนะคะแต่ถ้ามากกว่านั้นเดี๋ยวพี่ดวงจะจัดเป็น in-house ให้ได้ก็ทักมาปรึกษาทักมาคุยกันได้ว่าของของเราแบบนี้นะคะเหมาะกับการขายที่ปรึกษาแบบนี้ไหมเดี๋ยวพี่ดวงให้การปรึกษาได้นะคะแล้วถ้าใครมีคำถามเช่นเคยนะคะ inbox มาคุยกันที่ บี ทู บี TOPSALES นะคะที่ Facebook ก็ได้ inbox มาคุยกันแล้วก็หวังว่าวันนี้เนื้อหาที่เอาไปเรียนเนี่ยเนื้อหาที่พี่ดวงแชร์วันนี้นะคะจะลองเอาไปตกผลึกกันดูว่ามันมีจุดไหนที่เราพัฒนาได้บ้างมันมีจุดไหนที่เฮ้ย เราก็คิดว่า เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้โอเคไหมคะลองดูในเรื่องของการสร้างบุคลิกภาพที่ดีแล้วก็เรื่องของความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราขายรวมทั้งวิธีการที่เราขายที่เรารู้สึกว่าถ้าเป็นตัวเราเราก็อยากซื้อกับคนแบบนี้เช่นกันนะคะลองเอาไปฝึกดูนะคะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย